สวัสดีค่ะ น้องเพลงเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องเพลงมีรถเก๋ง5 ประตูนะคะ เข้าใหม่มาแนะนำนะคะ มารีวิวให้พี่ๆชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆค่ะน้องเป็นโตโยต้ายาริส 1.2 สปอร์ตนะคะปี 2022 นะคะค่าตัวน้องอยู่ที่ 409,000 บาทพี่ๆจ๋าผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวน้องเพลงจะพามาชมนะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันนะคะสำหรับโฉมหน้าของน้องนะคะก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ๆนะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนะสีดำนะคะตัดกับตัวแถบนะพี่ๆขาเป็นโครเมียมนะคะสวยมากๆพี่ๆขาได้ตัวไฟใหม่ๆเงาๆนะคะดวงตาของน้องโฉบเฉี่ยวมากๆเลยสำหรับคันนี้เนาะ นี่ไม่มีคราบเหลืองกันเลยนะคะสำหรับตัวไฟนะคะทั้งสองฝั่งเลย ให้ดูเลยพี่ๆขาเดี๋ยวจะพาไปชมนะทั้ง ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันนะคะเริ่มต้นที่ภายนอกกันก่อนนะคะสำหรับตัวยางของน้องนะคะก็ จะมาพร้อมกับยางใหม่นะคะทั้ง4เส้นนะคะพี่ๆขายางใหม่4เส้นนะคะตัวนี้ขอบยางน้องจะอยู่ที่15นิ้วนะคะมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะเป็นแม็กหน้าเงาร่องดำนะคะพี่ๆขาเป็นยางแม็กซีดอย่างดีเลยนะคะในส่วนของตัวยางเนาะ นี่สภาพใดๆนะคะก็คือใหม่มากๆนะคะพี่ๆพร้อมใช้งานเลยในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะคันนี้น้องก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดกระจกนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะพี่ๆขากระจกมองข้างน้องจะเป็นสีดำเงานะคะตัดกับสีดำด้านแล้วก็ในส่วนของกระจกทุกบานค่ะก็แต่งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆจ๋าแต่งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะในส่วนของเบ้ามือก็จะมี ในส่วนของที่รองนะคะมือจับนะพี่ๆขานี่เป็นโครเมียมนะคะป้องกันรอยขีดข่วนใดๆนะคะแล้วก็กระจกทุกบานเนี่ยได้ฟิล์มเดิมโรงงานของโตโยต้าหมดเลย เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในนะคะสำหรับภายในนะคะคันนี้น้องก็ จะมาพร้อมกับแผงประตูสีดำนะคะพี่ๆขาสวยมากๆนะคะด้านล่างมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำวางของให้นะคะแล้วก็ตรงกลางของแผงประตูนะคะน้องก็จะหุ้มหนังให้แบบนี้เลยนะคะสภาพใหม่ๆนะคะตัดเย็บด้วยตัวด้ายสีน้ำเงินนะพี่ๆขา ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะน้องก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของให้นะคะสามารถเก็บของเก็บเอกสารนะคะเกี่ยวกับตัวรถนะคะใส่ไว้ด้านหน้านี้ได้เลยนี่ น้องเพลงก็จะเก็บในส่วนของ คู่มือการใช้รถนะคะพี่ๆขาไว้ให้แบบนี้เลยนะนี่พี่ๆก็สามารถเปิดอ่านนะเปิดศึกษารายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะพี่ๆขาเกี่ยวกับ การใช้รถเนาะก็เก็บไว้ให้ในส่วนของ ด้านหน้าตรงนี้นะพี่ๆขาส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้น้องก็มาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันนะ ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะตัวเบาะสภาพใหม่มากๆไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนนะคะพี่ๆขาไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะคะแล้วก็ตัดเย็บด้วยตัวด้ายสีน้ำเงินนะคะบอกเลยว่าสวยเท่มากๆนะคะ ในส่วนของแผ่นยางรองเท้านะคะก็มีมาให้ครบนะคะพี่ๆค่ะมีมาให้ครบเหมือนเดิมนะสภาพใหม่ๆได้ของยาริสเลยนี่ ได้ของยาริสเลยนะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะสำหรับเม็ดอาร์คคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเพลงขออนุญาตแกะนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าขอบยางประตูของน้องเหนียวมากๆเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ สักครู่นะ ใครที่สนใจนะอยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะก็สามารถทักหาบ้านเขียวน้องเพลงได้นะพี่ๆค่ะบ้านเขียว ID PP .24125 ค่ะนี่ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้เนาะ นี่เดิมๆโรงงานเลยนะไม่มีร่องรอยการบุบยุบใดๆนะคะเพราะว่ารถของเราไม่ได้ ชนหนักชนข้างมานะคะ นี่ตัวน็อตใดๆก็ไม่มีร่องรอยการแงะแกะเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะพี่ๆซื้อรถกับน้องเพลงมั่นใจได้เลยนะคะของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะรับประกันตัวรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังก็จะได้ในส่วนของแผงประตูสีดำเหมือนกันนะคะด้านหลังก็ มีในส่วนของ ช่องวางแก้วน้ำวางของให้เรียบร้อยนะคะตัวมือจับก็ได้เป็นสีเทาแบบนี้นะพี่ๆขาสวยมากๆนะคะสวยหรูเท่มากๆด้านหลังนะตัวเบาะก็ นั่งได้ 2-3 คนเลยนะคะเบาะหนาๆแน่นๆนะคะนี่นั่งให้ดูเลยพี่ๆขา เบาะหนาๆแน่นๆนะคะตัวเบาะใดๆก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะสำหรับบ้านไหนที่มีลูกนะคะยังเล็กอยู่นะคะให้เด็กๆนั่งคาร์ซีทนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะพี่ๆค่ะส่วนเข็มขัดนิรภัยนะคะก็มีมาให้ครบนะคะสามารถใช้งานได้ปกติเลย นี่ด้านหลังก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าให้ด้วยนะคะแผ่นใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เต็มพื้นที่เลยนี่ เป็นแผ่นยางรองเท้านะพี่ๆขาก็สามารถดูแลทำความสะอาดได้ง่ายแน่นอนนะคะเหมือนกับเด็กๆนั่งด้านหลังเนาะก็อาจจะกินขนมนะคะหกเลอะเทอะนะคะบนพื้นก็สามารถแกะตัวแผ่นยางรองเท้านะคะไปสะบัด เศษขนมเศษดินใดๆออกได้เลยนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ ส่วนด้านหลังตัวเบาะนะคะก็จะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนี่ สภาพภายในตัวรถนะคะสวยมากๆพี่ๆขาผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะสำหรับคันนี้นะใครสนใจก็ติดต่อหาน้องเพลงได้นะคะพี่ๆขา มาดูในส่วนของบั้นท้ายของน้องกันบ้างนะคะสำหรับบั้นท้ายของน้องนะก็จะได้ในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ครีบฉลามนะแล้วก็จะมีในส่วนของกระจกละลายฝ้านะคะที่ปัดน้ำฝนใดๆก็ มีมาให้พร้อมแล้วนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างพี่ๆค่ะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆนี่ เป็นระบบ เหล็กค้ำแบบนี้นะพี่ๆค่ะเห็นอันเล็กๆนะคะก็คือแข็งแรงทนทานมากๆนะคะได้ไปก็ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนเลยพี่ๆค่ะนี่ สภาพใหม่มากๆนะคะแล้วก็มีในส่วนของถาดรองให้ด้วยนะคะแผ่นรองแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะใครชอบซื้อของสดนะคะก็สามารถวางได้นะคะไม่หกเลอะเทอะนะคะ นี่ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะพี่ๆขาน้องเพลงก็จะเก็บในส่วนของ อุปกรณ์แม่แรงนะคะอุปกรณ์การช่างนะคะไว้ให้ด้านล่างเลยมีมาให้ครบเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็มีไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่สภาพใหม่มากๆนะคะใครสนใจอยากได้เก๋ง5ประตูผ่อนน้อยๆนะคะแนะนำคันนี้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะแล้วก็มีในส่วนของโปรโมชั่นให้นะคะเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว บัตร SRT Family Card นะคะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ฟรีรถยกรถสไลด์นะคะพี่ๆขาถึง2ปีเต็มๆกันเลยนะแล้วก็ใครอยากได้รถนะคะอยากจองรถกับน้องเพลงวันนี้ให้ในราคา999 บาทเท่านั้นนะพี่ๆขา นี่คุ้มแน่นอนนะคะคุ้มแน่นอนพี่ๆขา ใครอยากดูรูปภาพรถเพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืมติดต่อหาน้องเพลงนะคะเดี๋ยวน้องเพลงส่งให้นะคะพี่ๆขาเผื่อไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะ มารีวิวกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังของน้องนะคะก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะนี่น้องอยู่ตรงนี้เนาะมีกล้องมองหลังให้ด้วยพี่ๆขา เดินหน้าถอยหลังเนาะก็สะดวกสบายนะคะขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็คันเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะก็ หาที่จอดรถก็ง่ายด้วยนะพี่ๆขาหาที่จอดรถง่ายด้วยนะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับฝั่งคนขับนะน้องก็จะได้ในส่วนของแผงประตูสีดำเหมือนกันนะคะส่วนปุ่มเปิดปิดกระจกฝั่งคนขับน้องจะได้เป็นออโต้นะคะพี่ๆขา นี่แล้วก็ได้ตัวเบาะสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตให้ดูในส่วนของด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้นะเนาะ ได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะพี่ๆขา ได้เป็นกุญแจรีโมทเนาะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะรองรับ การรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะปรับเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยพี่ๆขาสภาพพวงมาลัยของเขานะคะก็คือใหม่มากๆนะคะเหมือนได้ป้ายแดงเลยพี่ๆขา ได้ในราคานี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ 409,000 บาทนะคะกับ Toyota Yaris 1.2 Sport สีขาวพี่ๆขารถปี 2022 นะคะไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะพี่ๆค่ะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้แบบนี้เลยนะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยนะคะปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการเลย แล้วก็มีในส่วนของ ตัวเกียร์ออโต้นะคะขั้นบันไดพี่ๆขาขับขี่ง่ายนะคะสำหรับตัวเกียร์ออโต้เนาะคอนโซลตรงกลางก็จะมีตัวเบรกมือ มีในส่วนของตัว ช่องเก็บของให้นะพี่ๆขาด้าน ตรงกลางตรงนี้เนาะนี่ มีช่องเก็บของให้แบบนี้เลย นี่สภาพสวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆค่ะสำหรับรถเก๋ง5ประตูผ่อนน้อยคันนี้มีใครสนใจกันไหมเอ่ย ถ้าสนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะปรึกษาเรื่องเอกสารนะคะการออกรถกับน้องเพลงได้นะคะพี่ๆขาติดต่อด่วนนะคะที่เบอร์ 0626651765 นะคะย้ำอีกครั้งพี่ๆขา 0626651765 นะคะ หรือว่าสามารถทักบ้านเขียวมาก็ได้นะคะ IDP 0622641295 นะพี่ๆขาสำหรับคลิปนี้นะน้องเพลงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องส่วนตัวน้องเพลงด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ